ก็สำหรับข้อนี้นะครับข้อ 17 อันนี้จะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งมาในข้อสอบยุคหลัง นะครับแต่ถามว่าเป็นเรื่องยากไหมไม่ได้ยากนะครับจริงๆค่อนข้างแจกคะแนนเลยแหละนะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ความรู้อะไรลึกนะครับเราแค่แบบบวกเลขลำดับแบบอนุกรมเลขาคณิตเป็นนะครับส่วนที่เหลือมันคือความเข้าใจโจทย์อันเนี้ยแล้วก็มันก็จะทำได้แบบไม่ยากมากนะสำหรับข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่าฝากเงินกับธนาคารอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีนะครับเวลาอ่านโจทย์พวกนี้ดูดีๆว่ามันต่ออะไรนะอันนี้เป็นต่อปีโดยเขาคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปีนะครับคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปีนะครับเป็นหน่วยเดียวกันจริงๆข้อนี้ก็จะไม่ยากมากเพราะว่ามันมีความแบบต่อปีแล้วก็คิดทุกปีนะครับถ้านายกฝากเงิน 10,000 บาททุกสิ้นปีนะครับจงหาว่าเมื่อสิ้นปีที่ 10นายกจะมีเงินรวมเท่าใดนะครับอันนี้เป็นโจทย์แบบมาตรฐานเลยนะครับเป็นข้อสอบเก่าด้วยมั้งข้อนี้นะครับไม่ได้ยากมากนะก่อนอื่นทุกคนต้องเข้าใจภาพก่อนเวลาเข้าใจภาพเนี่ยพี่แนะนำนะวาดเป็นเส้นจำนวนนะครับวาดเป็นเส้นจำนวนวาดเป็นเส้นจำนวนแล้วไงต่อก็คือเหมือนอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็คือปีที่0เนาะจนเนี่ยจนถึงอันนี้ก็คือผ่านไปละ1ปีกลายเป็นจบปีที่1เนี่ยอันนี้ก็คือปีที่1นะครับก็คือ0ถึง1ก็คือปีที่1เนาะ1ถึง2ก็คือปีที่2 2ถึง3เป็นปีที่3เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย4 5 6 7 8 9แล้วก็10อ่ะเวลาทำโจทย์พวกเนี้ยพยายามวาดรูปให้เห็นภาพนะครับทีเนี้ยการกระทำของนายกคืออะไรนายกเขาบอกว่าฝากเงิน 10,000 บาททุกสิ้นปีนะครับนั่นแปลว่าภายในเนี้ยอันนี้คือปีที่1เนาะพี่เขียนอันนี้ให้เห็นภาพอีกนิดนึงแล้วกัน0ถึง1เนี่ยหมายถึงว่าปีที่1นะครับ1ถึง2เนี่ยก็คือเป็นปีที่2เนาะสิ่งที่นายกทำเนี่ยก็คืออะไรเขาฝากเงินนะครับฝากเงิน 10,000 บาททุกสิ้นปีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้0ถึง1เนี่ยเขาได้ไปฝากเงินตอนสิ้นปีเว้ยก็คือตรงนี้นะครับเวลาวาดเนี่ยพยายามวาดเห็นภาพเนี่ยไปชี้เลยไปปลายปีนะครับปีที่2ก็เหมือนกันเขาก็ไปฝากสิ้นปีนะครับเพราะโจทย์มันบอกว่าในกเนี่ยมันไปฝากเงินสิ้นปีนะครับเนี่ยในกก็ฝากเงินเข้าไปตอนสิ้นปีไปเรื่อยๆนะเนี่ยก็แบบนี้ใครไม่เข้าใจเนี่ยพยายามวาดภาพนะครับมันจะเห็นว่าอ๋อโอเค เราฝากเงินตอนสิ้นปีแบบนี้นะแล้วสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะครับโจทย์ถามว่าแล้วตอนจบเนี่ยเมื่อสิ้นปีที่10นายกจะมีเงินรวมเท่าไหร่นะครับอ่ะในแต่ละอันเนี่ยเขาฝากไปหมื่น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 หมดเลยเนาะนะครับทีนี้มาดูกันว่ามันจะมีเงินรวมเท่าไหร่วิธีการดูอ่ะก็คือดูว่าแบบมันต้องแต่ละเงินแต่ละก้อนที่ฝากไปอ่ะมันผ่านดอกเบี้ยอะไรกี่รอบบ้างนะครับจริงๆอย่างดูสมมติก้อนนี้หรือดูก้อนนี้ดูก้อนแรกละกันสมมติก้อนแรกเนี่ยตอนที่มันฝากไปดอกเบี้ยเนี่ยตอนที่มันสิ้นปีที่1นะครับอย่างที่โจทย์บอกนะมันคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกปีนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดดอกเบี้ยทุกสิ้นปีนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าอันเนี้ยตอนฝากไปรอบแรกเนี่ยมันยังแบบเพิ่งฝากแล้วมันก็คิดดอกเบี้ยเลยมันแบบมันยังไม่ได้ดอกเบี้ยถูกปะมันจะได้ดอกเบี้ยตอนไหนนะครับผ่านไป1ปีเนี่ยถึงจะได้ดอกเบี้ยถูกปะนะครับผ่านไปอีก1ปีก็ถึงจะได้ดอกเบี้ยอีกถูกปะผ่านไป1ปีถึงจะได้ดอกเบี้ยอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่าเงินก้อนแรกอ่ะมันจะโดนคิดดอกเบี้ยกี่ครั้งเนี่ยมันจะโดนคิดดอกเบี้ยตอนไหนบ้างมันจะโดนคิดดอกเบี้ยตอนพยายามตีเส้นแบบนี้แล้วกันให้มันเห็นไปเลยนะครับเงินก้อนแรกนะครับมันจะถูกคิดดอกเบี้ยนะครับจนจบปีที่10เนี่ยจนจบปีที่10นะครับมันคิดดอกเบี้ยเนี่ยตอนสิ้นปีที่2ครั้งหนึ่งสิ้นปีที่3ครั้งหนึ่งสิ้นปีที่4ครั้งหนึ่งสิ้นปีที่5ครั้งหนึ่งสิ้นปีที่6ครั้งหนึ่งสิ้นปี7ครั้งหนึ่งสิ้นปี8ครั้งหนึ่งสิ้นปีที่9ครั้งหนึ่งสิ้นปีที่10ครั้งหนึ่งก็คือคิดดอกเบี้ยไปทั้งหมดกี่ครั้งลูก9ครั้งถูกป่ะมันคือโดนคิดดอกเบี้ยไป9ครั้งนะครับส่วนปีที่2เงินที่ฝากในปลายปีที่2มันก็ลักษณะเดียวกันเนาะมันจะโดนคิดดอกเบี้ยไปกี่ครั้งมันก็โดนคิดดอกเบี้ยไป8ครั้งถูกไหมมันก็จะโดนคิดดอกเบี้ยไป8ครั้งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับเงิน10,000 บาทแต่ละก้อนอ่ะก้อนที่ฝากเร็วสุดก้อนที่ฝากเร็วสุดก็คือก้อนนี้ก้อนที่1เนี่ยจะต้องโดนคิดดอกเบี้ยไป9ครั้งก้อนที่ฝากช้าลงมาจะต้องโดนคิดดอกเบี้ยไป8ครั้งก้อนที่ฝากช้าลงมาอีกก็คือฝากที่เดือน3ก็จะโดนคิดดอกเบี้ยไป7ครั้งนะครับไม่ใช่เดือนโทษปีที่3นะครับก็จะโดนคิดดอกเบี้ยไป7ครั้งนะครับไปเรื่อยๆจนถึงก้อนที่9เนี่ยก้อนที่9ก็โดนคิดดอกเบี้ยเป็น1ครั้งและก็ก้อนที่10ฝากปุ๊บก็คิดดอกเบี้ยเลยมันก็ไม่ได้รับดอกเบี้ยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติพูดถึงก้อนที่1นะครับก้อนที่1เนี่ยมันฝากเงิน 10,000 บาทใช่ไหมอันนี้ก้อนที่1นะก้อนที่1ก้อนที่1ฝากเงิน 10,000 บาทโดนคิดดอกเบี้ยกี่ครั้งนะ9ครั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นการคิดดอกเบี้ย9ครั้งครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ครั้งละ 1% ต่อปีคิดทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นในการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะครับถ้ามันมีดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ย 1% นะครับเงินต้นจะกลายเป็นเท่าไหร่ก็เป็น 10,000 คูณกับ 1.01 ถูกป่ะ 1% ก็คือเอา1บวกกับดอกเบี้ยที่มันได้ก็คือ1บวกกับ 0.01 นะครับอันนี้คือผ่านไป1ปีเนาะแต่มันผ่านไปกี่ปีเนี่ยมันคิดดอกเบี้ยไป9ครั้งนะครับผ่านไป9ปีก็ 10,000 คูณกับ1บวกกับ 0.01 กำลัง9นะครับอันนี้คือก้อนที่1นะครับส่วนก้อนที่2ล่ะลักษณะเดียวกันเลยก็คือเงินต้น 10,000นะครับคูณกับ1บวกกับ 0.01 กำลัง8นะครับถูกไหมก้อนที่2ก็จะโดนคิดดอกเบี้ย8ครั้งนะครับก้อนที่3ก็จะเป็น 10,000 คูณกับ1บวก 0.01 กำลัง7นะครับอันนี้ก็เป็นก้อนที่3นะครับไปเรื่อยๆจนถึงก้อนที่สมมติก้อนที่9แล้วกันก้อนที่9ก้อนที่9เป็นอะไรก้อนที่9ก็เป็น 10,000 คูณกับ1บวก 0.01 นะครับก้อนที่ 9 โดนคิดดอกเบี้ยกี่ครั้งครั้งเดียวนะครับก็คือเป็นกำลัง1นะครับอันนี้เป็นก้อนที่9นะครับแล้วก็ก้อนที่ 10 ก็คือ 10,000นะครับโดนคิดดอกเบี้ยไหมไม่โดนคิดดอกเบี้ยเลยนะครับมันฝากปุ๊บมันแบบจบปีที่ 10 พอดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเงินรวมที่เขาจะมีนะครับตอนจบนะอันนี้คือเงินรวมที่เขาจะมีเงินรวมที่นายกเนี่ยจะมีในตอนจบนะครับซึ่งวิธีการก็บวกเลขธรรมดานะ 10,000 คูณกับ 1.01 ยกกำลัง 9 บวกกับ 10,000 คูณกับ 1.01 กำลัง 8 บวกกับ 10,000 คูณกับ 1.01 กำลัง 7 นะครับบวกไปเรื่อยๆจนถึง 10,000 คูณกับ 1.01 กำลัง 1 แล้วก็บวกกับ 10,000 ซึ่งเราก็จะเห็นว่าวิธีการก็แค่ดึง 10,000 ออกมาใช่ไหมแล้วเหลืออะไรลูกเหลือ 1.01 กำลัง 9 บวก 1.01 กำลัง 8 บวก 1.01 กำลัง 7 บวกไปเรื่อยๆจนถึง 1.01 กำลัง 1 แล้วก็บวก 1 นะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋ออีนี่มันทำไง ก็ลำดับแบบอนุกรมเลขาคณิตถูกป่ะมันคูณทีละ 1.01 นะครับเพราะฉะนั้นได้เป็น 10,000 คูณกับผลบวกลำดับอนุกรมเลขาคณิตนะครับเดี๋ยวพี่ว่าพี่สลับพจน์ก่อนดีกว่าให้เราแบบเข้าใจง่ายๆนะก็คือเป็นพี่เอา 1 มาอยู่ด้านหน้าเป็น 1 บวกกับ 1.01 กำลัง 1 ก็ต้องเป็น 1.01 กำลัง 2 1.01 กำลัง 3 ไปเรื่อยๆจนถึง 1.01 กำลัง 9 ถูกไหม ซึ่งวิธีการบวกนะครับง่ายมากก็คืออะไร Sn เป็น a1 1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r นะครับแต่ว่าอย่างที่พี่เคยย้ำไปที่ข้อก่อนก็คือกำลัง n เนี้ยมันไม่ได้เป็น n แบบ n แบบ n 9ก็9เลยนะครับมันคือ แบบ n แบบจำนวนพจน์อะว่ามันมีกี่พจน์นะ n แบบจำนวนพจน์นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ได้เป็น 10,000 คูณกับ อะไรลูก a1 ก็เป็น พจน์แรกมันคือ1เนาะคูณกับ1ลบ r ก็คือ 1.01 ยกกำลัง n ในที่นี้มีกี่พจน์ บางคนอาจจะเห็นว่ากำลัง 9 ก็คือมี 9 พจน์นะแต่ไม่ใช่นะครับมันเริ่มที่ 1 1 มันก็คือ 1.01 กำลัง 0 ถูกไหมเพราะฉะนั้นมี 10 พจน์นะครับ มี 10 พจน์นะตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับว่ามีกี่พจน์นะ แล้วก็1ลบ 1.01 นะครับใกล้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้จริงๆก็ได้เป็นคำตอบแล้วเนี่ยแต่ว่าโจทย์มันต้องหา choice เนาะว่ามันคือ choice ไหนนะครับเราก็ต้องแบบมีความจัดรูปนิดนึงก็ลองแง้มๆไปดูข้างบนนะข้างบนเขาไม่ติดเศษส่วนเลยแปลว่าเราก็น่าจะต้องจัดรูปแบบคิดเลขนิดนึง นะครับ ได้เป็น 10,000 คูณกับ1ลบ 1.01 เนี่ยมันเท่าไหร่ มันได้เป็นลบ 0.01 เนาะเพราะงั้นพี่ติดลบไปทีนึงเลยด้วยก็คือกลายเป็น 1.01 กำลัง 10ลบ 1ส่วนด้วย 0.01 นะครับ 0.01 มันคือ 10กำลังลบ 2 อันนี้คือ 10กำลัง 4 ก็กลายเป็น 10กำลัง 6 แล้วก็ 1.01 กำลัง 10ลบ 1 มี choice ไหมเนี่ย 10กำลัง 6 1.01กำลัง10ลบ1อ่ะมันคือ choice 2ใช่ไหมอ่ะ choice B นะครับข้อนี้ก็ตอบข้อ B นั่นเองนะ อ่ะข้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ยากมากนะครับก็หลักการทำโจทย์ดอกเบี้ยเนี่ยอันดับแรกสุดความรู้ที่ require ก็คือเราต้องรู้เรื่อง อนุกรมเรขาคณิตนะครับส่วนที่เหลือพอเรารู้เรื่องอนุกรมเรขาคณิตแล้วเนี่ยเราตีโจทย์ให้ออกว่าโจทย์มันหมายถึงยังไงนะครับวาดรูปนับดีๆว่าแบบ เงินแต่ละก้อนเนี่ยมันผ่านดอกเบี้ยแบบคิดดอกเบี้ยทบต้นไปกี่ครั้งนะครับจะได้รู้ว่าเราจะตั้งแบบเงินรวมเป็นเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้นะอ่ะ